ผีสู้ชีวิตเจอไบรตันวันนี้ต้องมีเสมอเป็นอย่างต่ำครับ สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับดูเรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับวันนี้อยู่กับเป้งและวันนี้ไม่อยากซูมแล้วให้ดูใกล้ๆเลยอลาโน่นะครับผมพิธีกรร่วมของผมนะฮะอันไหนพูดแซะ อันไหนพูดหน่อยไม่พูดนะครับผมเดี๋ยวก็คงนอนเนาะเดี๋ยววันนี้ไปพรีวิวกันวันนี้เราเจอนางนวลนะไม่ได้เจอเป็ดโอเคป่ะวันนี้ผีเปิดบ้านนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือนกนางนวลไบรตันนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปพรีวิวกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็เรื่องต่างๆที่จะพูดคุยกันนะครับขออนุญาตนะครับออดิตหน่อยนะ sub กันหน่อยใครที่เรียกว่ามาดูไลฟ์ไปแล้วนะครับมาดู EP ที่ผ่านๆมาแล้วถ้ารู้สึกชอบอยากติดตามกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งจิรายุและอลาโน่ด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับก็เรียกว่าเป็น EP ซ่อมจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้เห็นไปประมาณสัก260 กว่าวิวนะครับแล้วก็มีข้อผิดพลาดนะครับคือมั่นใจไปหน่อยนะฮะเลยไม่ดูโปรแกรมนะครับแล้วก็จำผิดว่าเป็นเกมเยือนนะครับจริงๆแล้วเล่นในบ้านนะครับไม่ได้ไปที่ Amex Stadium นะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงแต่ผิดสนามไปที่ Ipswich ด้วยนะครับแต่ว่าทีมที่เจอของไบรตันก่อนหน้านี้ถูกต้องดูๆไปแล้วก็แบบไม่เอาดีกว่าลบเลยแล้วทำใหม่ทำให้มันถูกต้องดีกว่านะครับไปว่ากันเลยนะครับกับเรื่องราวของวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยก็คือเกมพรีวิวนะครับพรีเมียร์ลีกที่3ทุ่มตรงนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับซึ่ง manchesterunited นะครับจะเปิดบ้านพบกับไบรตันนั่นเองนะครับเกมที่แล้วเริ่มติดเครื่องมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปเสมอกับลิเวอร์พูลแดงเดือดแบบน่าชนะนะครับ2-2แต่แม็กควายยิงข้ามคานนะครับไล่มาก็มีไปชนะอาร์เซนอลในการดวลจุดโทษในศึก FA ครับแต่ก็มี1ใบแดงของดิโอโกดาโลด้วยนะครับแล้วก็กลับมานะครับลงเล่นในบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันบ๊วยเกือบจะติดคอนะครับโดนยิงนำขึ้นก่อนแล้วก็ซูเลมาน่านะครับไล่เผาทางเลนี่โยโรซะเละเทะเลยนะครับแต่ว่าก็เอาตัวรอดนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ด้วยแฮตทริกนะครับ3เม็ดของน้องอามัดเดียโลที่เพิ่งจะต่อสัญญาออกไปกับทีมได้ไม่นานนี้นะครับพร้อมกับประเด็นมากมายที่ตามมานะครับซึ่งก็รวมไปถึงโจชัวเซิร์กซี่ด้วยนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างมากในเกมนั้นนะครับซึ่งพอไปแตะเรื่องของเซิร์กซี่เนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับเกมนั้นแหละที่อามัดเนี่ยยิงประตูแต่ว่าเซิร์กซี่เนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการลงมาช่วยให้มีสกอร์นะครับก็ไปทำท่าดีใจนะครับเอามือไป กุมเป้าตัวเองนะครับแล้วก็เท่าที่ผมนับดูเนี่ยเขย่าขึ้นลงประมาณ4ครั้งนะครับเป็นจังหวะต่อเนื่องมากทีเดียวนะฮะก็ โดนเพ่งเล็งนะครับว่าเอ๊ะ FA เนี่ยจะลงโทษอย่างไรจะปรับเงินนะครับหรือว่าจะทำอย่างไรจะลงโทษแบนนะครับกับโจชัวเซิร์กซี่หรือไม่นะครับแต่ว่าผลก็ออกมาแล้วนะครับว่าอารมณ์ประมาณว่าเตือนไว้ก่อนอย่าให้มีครั้งที่2นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงโทษใดๆนะครับก็คงจะมองว่าเป็น action ที่มันไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เคยมีคนตั้งคำถามนะครับคอมเมนต์นี้เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าโจโชเซิร์กซี่ต้องโดนแบนเพราะท่าดีใจแบบนี้เนี่ยแล้วทำไม ไมเคิลแจ็กสันถึงไม่เคยโดนแบน ไปดูที่ความพร้อมของไบรตันคร่าวๆเลยนะครับก็มีข่าวดีของไบรตันนะครับทำไมข่าวดีแบบนี้ต้องมากับทีมที่เจอแมนยูทุกทีมเลยสังเกตไหมครับว่ามีใครที่ เจ็บแบนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเวลามาเจอแมนยูปุ๊บนะฮะมันจะพ้นโทษแบนเวลาเจอแมนยูปุ๊บมันจะหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกทันทีบางทีก็เป็นตัวจริงเลยนะครับคนนั้นก็คือแดนนี่เวลเบกนั่นเองนะครับที่ลงมาในช่วงท้ายเกมที่แล้วครับที่ทางไบรตันเนี่ยไปชนะอิปสวิชทาวน์ที่พอร์ตแมนโรดมาได้นะครับ2-0นะครับนั่นแสดงให้เห็นว่ามีการ Recovery นะครับแล้วก็ลงสนามแล้วที่สำคัญครับดาวยิงวัย34 ปีรายนี้ครับถูกโฉลกเหลือเกินนะครับเพราะว่าเจอกับแมนยูเมื่อไหร่เนี่ยมักจะยิงได้นะครับก็มีการรวบรวมสถิตินะครับว่า 11 ปีที่เขาย้ายจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปนี่นะครับเขากลับมาใช้กฎยิงประตูทีมเก่าไปถึง 6 ประตูด้วยกันแล้วนะครับที่เหลือครับชูอัลเปโดรซึ่งก็เคยยิงแมนยูด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักตัวเก่งเลยก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกับลุยส์ดังครับที่ก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหกำลังหลักนี่กลับมาแน่นๆเลยนะครับส่วนทาง manchesterunited นะครับนอกจากโจชัวเซ็กซี่นะครับที่ไม่โดนโทษแบนแล้วคนที่พ้นโทษแบนกลับมาก็คือดิโอโกดาโลนั่นเองนะครับวิงแบ็กคนสำคัญนะครับจะบอกคนสำคัญก็ต้องบอกอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาไม่เคยหายหน้าหายตาไปไหนจาก 11 ตัวจริงเลยนะครับแต่ว่าไปเบรกครับโดนแบนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แล้วนี่แหละเพราะไปโดนใบเหลืองแดงจากเกม FA ครับนะครับโทษแบนก็ส่งผลมาถึงเกมลีกด้วยนะครับชดใช้โทษแบนไปแล้วเกมนี้ก็พร้อมกลับมาลงสนามนะครับแล้วดูท่าได้ลงสนามแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้โล่น้องรักของพวกเราครับเพื่อนๆเขามีสถิติการลงสนามให้กับแมนยูที่โคตรจะสม่ำเสมอเลยนะครับ การถูกโดนโทษแบนนะครับจากเหลืองแดงในเกมที่แล้วเนี่ยนั่นคือการพลาดการลงสนามให้กับแมนยูเป็นครั้งแรกของดิโอโกดาโลครับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2023 แม่เจ้ามึงไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยสภาพร่างกายเต็มร้อยตลอดแต่คะแนนที่ไม่เคยเต็มร้อยคือคะแนนการเล่นครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฉะนั้นเกมนี้ยังไงก็กลับมายืนตัวจริงเชื่อขนมกินได้นะครับเพราะว่า วิงแบ็กซ้ายนะครับมัสราวีพอเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าดาโลเล่นแล้วดีกว่านะแต่มัสราวีกลับไปยืนขวาดีกว่าไทเรลมาเลเซียไม่เคยได้รับความไว้วางใจจากรูเบนอโมริมเลยนะครับแม้ว่าดิโอโกดาโลจะติดโทษแบนนั่นหมายความว่าอนาคตของมาเลเซียในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่แน่นอนสุดๆนะครับแล้วก็ยังมีข่าวว่าพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของวิงแบ็กหรือว่าฟูลแบ็กซ้ายรายนี้จากเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะรอดในขณะที่ลุคชอก็เจ็บโอกาสมันควรจะเป็นของเขาไงแต่สุดท้ายใช้โยกเอา ทางมัสราวีเนี่ยมายืนก็คงชัวร์แล้วแหละว่ามาเลเซียไม่น่ามีอนาคตเท่าไหร่นะครับอ่ะดาโลจองตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับผมทีนี้นะครับเราก็จะไปดูกันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงของ manchesterunited ในเกมนี้กันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูวันนี้องเดรโอนาน่าลงเฝ้าเสาแน่นอนนะครับอาจจะมีคนเชียร์เอาตายบายินดีนะครับจากที่โชว์ฟอร์มสุดเหนียวนะฮะในเกมถ้วย FA คัพเซฟจุดโทษด้วยนะครับแต่นั่นก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าโอนาน่ายังคงเป็นมือหนึ่งและเกมที่แล้วเนี่ยโชว์เซฟมหัศจรรย์ผมว่าผมเห็นเซฟอย่างเงี้ย2หนแล้วนะของโอนาน่าเกมที่แล้วจำไม่ได้ว่าเจอกับใครนะครับแต่ว่าไอเซฟประเภทโดนยิงแล้วโดนซ้ำจ่อๆเซฟได้อีกเนี่ยคือสุดยอดจริงๆโอนาน่าทำแบบนี้ให้เห็นมาน่าจะ2ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ต่อเกมกับเพื่อนเป็นหนึ่งเสมือนแบบกองหลังคนหนึ่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งใช้เท้าเนียนๆฉะนั้นดูแล้วตำแหน่งมือหนึ่งก็ยังคงแย่งยากนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามั่นคงขนาดที่ว่าแย่งไม่ได้นะแต่ดูแล้วโอนาน่าน่าจะยืนตำแหน่งนี้ไปก่อนนะครับ3เซนเตอร์แบ็กนะครับวันนี้แฮร์รี่แม็กควายที่ไม่ได้ลงเต็มเกมนัดที่แล้วลงแน่นอนนะครับทางซ้ายนะครับลิซันโดรมาร์ติเนสทางขวาครับก็เป็นมาไทส์เดลิกโยโรก็ drop ไปก่อนนะครับวิงแบ็กขวานะครับนุแซมัสราวีวิงแบ็กซ้ายดิโอโกดาโลกลับมาประจำการคู่กลางผมคิดว่าน่าจะเป็นโทบี้คอลลีเยอร์ครับคู่กับทางมาเนอูกาเต้นะครับส่วน3ประสานแนวรุกนะครับทางขวาอามัดเดียโลกลับคืนตำแหน่งเดิมทางซ้ายบรูโน่เฟร์นันส์ครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะใช้โจชัวเซ็กซี่นะครับเพื่อตอบแทนฟอร์มดี 2-3 เกมติดแล้วนะครับที่ลงมาทำผลงานได้ดีนั่นเองนะครับทีนี้เราจะไปเจาะกันที่รายตำแหน่งกันนะครับถ้าผู้รักษาประตูเนี่ยโอนาน่าว่าไปแล้วนะครับ เซนเตอร์แบ็กนะครับโยโรเนี่ยโดนซูเลมาน่าเผาสเละเทะเลยนะครับแล้วก็ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับจูนจังหวะกับเกมพรีเมียร์ลีกน่าจะได้ลงในครึ่งหลังแทนเดลิกนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเกมมันไม่แย่จนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวกลางแฮร์รี่แม็กควายนะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าเขายืนอยู่ตรงนี้เขาเป็น commanding center back ครับคือ เดลิกอาจจะทำหน้าที่ได้ดีในเกมที่แล้วนะครับตอนที่ยังไม่ถูกถ่างออกมาขวานะครับคือก็ทำหน้าที่สั่งการคุมแนวรับได้ดีแต่แม็กควายผมว่าดีกว่ากับการยืนตรงนี้และมันจะไม่เสียของเมื่อเดลิกเนี่ยจะรับภาระหน้าที่เบาลงในการไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กทางขวานะครับซ้ายลิซันโรได้อยู่แล้วส่วนคู่กลางนะครับทุกคนจะเห็นว่าผมใส่ชื่อของโทบี้คอลลีเยอร์ลงไป อันดับแรกคือเชียร์น้องมันนะครับเพราะว่าใจมันได้นะครับมันบดบี้แดนกลางดีนะครับและตอนนี้เนี่ยทั้งคาเซมิโร่ทั้งคริสเตียน อีริกเซนที่บางสื่อบอกว่าวันนี้จะถูกสลับกับคอบบี้เมนูลงคู่กับอูกาเต้ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าลงมาเนี่ยน่าเป็นห่วงว่าอูกาเต้เนี่ยไม่น่าจะดูแลคริสเตียนอีริกเซนได้ดีขนาดนั้นนะครับคือลำพังตัวเองจะคอยหนี press นะครับจะชะลอเกมรุกของไบรตันเนี่ยนะครับที่น่าจะเป็นทีมที่ pressing ดีมากอยู่แล้วที่เราเห็นนะฮะคือมาตรฐานของไบรตันดีนะครับน่าจะยากในการเอาอีริกเซนเนี่ยมาสู้นะครับเกมแดนกลางเกม press ของคู่แข่งอย่างไบรตันตั้งแต่ต้นเกมฉะนั้นผมเลยว่าตัวที่มีความสดใหม่นะครับตัวที่ มีความมีลูกบ้านะครับมีความบดบี้มีความขยันนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวอย่างคอลลีเยอร์เนี่ยน่าจะได้ลงเป็นคู่กองกลางที่มีความสดซึ่งต้องทำงานหนักมากอยู่แล้วในระบบนี้ของรูเบน อโมริมนะครับคู่กับอูกาเต้ไปก่อนนะครับส่วนวิงแบ็กไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ มัสราวีกลับมาขวามันดีกว่าอยู่แล้วดาโลก็คงต้องใช้เขาอยู่แล้วนะครับทางซ้ายส่วน3ประสานแนวรุกนะครับอามัดเดียโลแสดงให้เห็นแล้วนะครับเกมที่แล้วเนี่ยคืออโมริมให้เหตุผลว่า ใช้ไปเล่นเป็น วิงแบ็กเพื่อช่วยเกมรับแล้วก็เรียกว่าใช้แบบ ทั้งขึ้นทั้งลงคือไว้ป่วนคายวอลเกอร์ปีเตอร์สให้อ่อนล้าด้วยนะครับแล้วก็ค่อยดันขึ้นเป็นตัวบนในตอนหลังเพื่อจะไปเจาะโดยเฉพาะนะครับก็ถือว่าเป็นแท็กติกที่แยบยลและคราวนี้นะครับเชื่อว่าพอวิงแบ็กสมบูรณ์แล้วไม่มีเหตุผลใดครับที่จะถอยอามัดลงมาเล่นอีกก็ดันขึ้นตัวบนสร้างความอันตรายให้กับแนวรับไบรตันไปเลยนะครับส่วนกองหน้าวันนี้มองว่าโจชัวเซิร์กซี่น่าจะเหมาะกับการเล่นกับแนวรับไบรตันมากกว่าลูอิสดังนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมว่าถ้าเจอกับฮอยลุนไถไปไถมามันไถไม่ขึ้นนะครับและถ้ายังเล่นแบบเดิมนะครับฮอยลุนผมว่าไม่สามารถเอาชนะแนวรับของไบรตันได้ฉะนั้นตัวที่จะดึงแนวรับของไบรตันนะครับขึ้นมาสูงๆนะครับเปิดพื้นที่ให้บรูโน่ให้อามัดนะครับทำทางเข้าไปอย่างที่เขาทำได้ประจำลูกพลิกแพลงความแข็งแกร่งก็มีเพราะตัวหนาตัวใหญ่บึกบึนเหมือนกันนะครับลูกกลางอากาศก็เล่นได้นะครับเป็นทางเลือกได้ผมว่าความแพรวๆของเซิร์กซี่น่าจะเหมาะกับการเล่นงานแนวรับของไบรตันนะครับในเกมนี้มากกว่านะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังพวกนี้แหละเปโดรเวลเบกนะครับคาโอรุมิโตมะซึ่งก็น่าจะได้ออกสตาร์ทแต่เชื่อว่านะครับวิงแบ็กของเรา แหมใช้คำว่าวิงแบ็กของเรา <laughs> ใช้คำว่าทางด้านมัสราวีน่าจะเอาอยู่แล้วกันส่วนทางด้านดาโลนี่ก็ต้อง ปล่อยไปตามเวรตามกรรมว่าจะโชว์ฟอร์มได้เหมือนเกมกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับก็มองว่า 11 ตัวจริงเนี่ยน่าจะออกมาในแนวนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเกมไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูฟอร์มของไบรตันนะครับไปดู head to head ก่อนนะครับ Head to Head เนี่ยการเจอกับไบรตันต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับเรื่องสยอง2บรรทัดสำหรับเราชาวแฟนผีมากเพราะว่าถ้าเอาเฉพาะเกมลีกนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอไบรตันเนี่ยเราชนะไบรตันแค่หนเดียวเพื่อนๆนอกนั้นอีก4ครั้งไบรตันชนะหมดเลยนะครับคือแพ้ทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับเราก็แพ้นะครับแพ้ที่เกมเยือน Amex Stadium นะครับสิงหาคมปีที่แล้ว1-2นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยอามัดยิงได้แต่ก็โดนทีเด็ดของเวลเบกแล้วก็ชูอเปโดรคนละลูกนะครับส่วนชัยชนะนะครับครั้งล่าสุดที่มีต่อไบรตันก็ต้องย้อนไปในซีซั่นที่แล้วเลยนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นเอริกเทนฮากคุมทั้ง2เกมนะครับซีซั่นนั้นเนี่ย แมนยูบุกไปชนะถึง Amex Stadium เหมือนกันในเกมเยือนนะครับ2-0นั่นเองนะครับเกมนั้นดาโลกับฮอยลุนซัดคนละ1ประตูนะครับพาทีมบุกชนะนะครับและนั่นคือชัยชนะหนล่าสุดเพียงครั้งเดียวที่แมนยูมีเหนือไบรตันนะครับถือว่าน่าเศร้าเหลือเกินนะอันนี้นะเฉพาะเกมลีกนะฉะนั้นมันบ่งบอกครับว่าการเจอกับทีมอย่างไบรตันไม่เคยง่ายนะครับสำหรับแมนยูไบรตันเป็นฟุตบอลเล่นดีมีระดับอยู่ที่ว่านะครับผลการแข่งขันจะเป็นใจให้กับพวกเขาคือจบสกอร์ได้มากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละเกมนะครับฉะนั้นเกมนี้ไม่ง่ายนะครับผมเลยเปิดหัวว่าต้องเสมออย่างต่ำนะครับคืออย่าแพ้เนี่ยผมว่าก็โอเคแหละ คือจะบอกว่าแค่เสมอก็ดีใจอุ้ยง่วงอะลูกหาวอีกแล้วแค่เสมอก็ดีใจเนี่ยมันก็ดูเหมือนแบบ ถ่อมตัวเกินไปแต่ถ้าเรามองทีมแบบยอมรับความจริงนะครับมันก็ต้องยอมรับความจริงว่าสถิติมันบอกอยู่แล้วเกมการเล่นมันบอกอยู่แล้วนะครับแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะเรียนรู้แท็กติกจากรูเบน อโมริมมากขึ้นนะครับดูจะเข้าใจเกมเข้าใจแท็กติกมากขึ้นแต่ณตอนนี้ครับปัญหาที่รอการแก้ไขซึ่งต้องดูว่าคืนนี้จะแก้ยังไงแล้วถ้าเซิร์กซี่สมมตินะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบที่เราทุกคนหวังจะให้เป็น มันก็ต้องไปลุ้นกันอีกต่อครับว่าเซิร์กซี่พอลงเป็นตัวจริงไม่ได้เป็นตัวแบบมาเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะทำได้ดีเหมือนที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าถ้าทำได้ดีโอเคตอบโจทย์เลยแย่งตำแหน่งจากฮอยลุนมาเลยนะครับแล้วก็มองไปตามความเหมาะสมในแต่ละเกมว่าเกมนี้ควรใช้เขาหรือว่าใช้ฮอยลุนนะครับแต่ว่าถ้าทำได้ไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าปัญหาแดนหน้าก็ยังแก้ไม่จบนะครับโดยเฉพาะระบบหลัง3ที่วิงแบ็กขึ้นกลางขึ้นนะครับตัวรุกขึ้นเป็นองคาพยพแต่พอดันขึ้นไปลำเลียงบอลขึ้นไปดีแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าอย่าคุยอย่าลูกแต่ปรากฏว่าแดนบนทำไม่ได้นะครับเสียการครองบอลนะครับไปตื้อไปตันแล้วก็เสียโดนสวนกลับมามันก็จะเป็นอย่างที่เห็นในหลายเกมว่าเหมือนบอลไม่มีทรงบอลเหมือนจะดีจริงๆเนี่ยผมเถียงนะผมมองว่าเหมือนไลฟ์หลังเกมที่แล้วว่าบิวอัพเนี่ยโอเคมันมีเสียบ้างมันมีเสียกลางทางบ้างเพราะคู่แข่ง press ดีนะครับแต่ว่า เวลาขึ้นเกมไปเนี่ยจากหลังไปกลางไปเอาหลังไปกลางพอมันดีแล้วนะมันโอเคแล้วแต่พอมันขึ้นไปตรงปีกที่ไม่ใช่อามัด มันขึ้นไปหากองหน้ามันดูเหมือนแบบบอลมันไปกองไปทิ้งไปชะลออยู่ตรงนั้นนะครับนั่นคือปัญหาของแมนยูที่รูเบน อโมริมนะครับพยายามแก้ไขอยู่และไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่และไม่รู้ว่าด้วยผู้เล่นชุดนี้สามารถแก้ได้หรือไม่นะครับแต่ผมมองว่าได้ก็ไม่ได้ 100% ก็ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะครับสำหรับตัวบนแล้วก็ต้องการตัวเสริมตัวซื้อใหม่เข้ามาฉะนั้นวันนี้ถ้าเซิร์กซี่ลงเป็นตัวจริงเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับว่า เขาที่สร้างความแตกต่างได้ตลอดนะครับในทุกเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราชมเราเชียร์ลงตัวจริงเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองว่าเสมอเป็นอย่างต่ำนะครับชั่วโมงนี้ต้องไม่แพ้แล้วมันไม่มีเวลาเหลือถอยหลังให้แพ้ใครเพราะว่าเราต้องทยอยเก็บแต้มนะครับมองกันไปเกมต่อเกมเก็บแต้มให้ได้อย่าให้มีเกมที่0คะแนนนะครับเพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดลุ้นไปถึงไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับก็ถ้าให้ฟันธงเนี่ยนะครับมองว่าเสมออย่างต่ำนะครับแล้วก็ลุ้นโบนัสเป็นชัยชนะก็แล้วกันนะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของการพรีวิวนะครับเกมในวันนี้ระหว่างแมนยูกับไบรตันนะครับส่วนข่าวเรื่องซื้อขายขายยังไม่มีครับข่าวที่มีน้ำหนักมากพอดูแล้วก็ยังไม่มีไม่งั้นก็คงจะเล่าเสริมไปแล้วนะครับก็มีเพียงเท่านี้ในวันนี้ครับวันนี้ผมเป้งจิรายุและพิธีกรร่วมครับอลาโนวันนี้พูดด้วยนะมีช่วยพูดเล็กน้อยนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับและเราจะมาลุ้นกัน 3 ทุ่มคืนนี้ให้ทีมของเรานะครับผ่านเกมนี้ไปให้ดีที่สุดไปด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ